สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy Your Life นะคะ เย้
ต้องแนะนำตัวหน่อยป้าเพราะว่าเราไม่ได้ถ่าย
อ๋อมันนานเกินใช่ไหม
กี่ปี
โอเค
กี่เดือน
ปีเดียวเอง
ต่อครับ
พิงค่ะ
นุ่นครับ
มินครับ
แถวค่ะ เย้
เฮ้ยเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเอาเลย นี่คือเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รูปสวยๆเข้าไปเอาไว้ตรงนี้ โอเค
ใครตัดต่อ
ปิ้ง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 กูไม่รู้ใคร
ไม่รู้ คลิปใหม่ๆก็ต้องคนใหม่ๆ
โอเคแล้วก็กลับมาลงคลิป ในรอบ1 ปีนะคะ ใช่1 ปีแล้วค่ะ
คลิปนี้เราอยู่ที่
พัทยา เย้
จะไปเล่นน้ำ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวไปทะเล เย้ โลกก็พัดพาให้พวกเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ในรอบ
ปีละครั้งในรอบปี หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเลย
พอแล้วมาใส่ผม
นี่นะคะ ก็ นี่นะคะพวกเราทุกคนยังไม่
เหมือนนอนแล้วนะแต่ยังเหมือนไม่ค่อยเต็มเลย เย้อะ
อันนี้เราก็แยกกันอยู่นะคะยังมีอีก2 คน
เราออกเดินทางกันแล้วทุกคน
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงหมอชิดแล้วนะคะ
รอ
แล้วก็รอทางที่เราออกทีหลังนะคะ
แต่เรามาถึงก่อนก็งงเหมือนกันว่า
เย้ นี่นะคะ ออกก่อนใช่ไหมคะ ออกก่อนใช่ไหมคะ
แล้วก็ออกมาก่อน
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถตู้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงนาเกลือ ชลบุรีพัทยาหรือเปล่าไม่รู้พัทยา <laughs> แล้วนะคะ
เราไม่ได้มาระยอง
ระยองที่อะไรมาพัทยาบอก
ระยองไหน รู้เห็นรู้ไม่เห็นว่าคุณคอนเทนต์หรือยัง
เป็นผู้ประสบภัยอีกแล้ว ทุกทริป
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ เรากำลังจะพาไปอีกห้องหนึ่งนะคะอันนี้คือห้องเราเราจับได้กับเพื่อนเราหนึ่งคนแล้วก็ใบตองค่ะ โดนเรากับใบตองสมพงกันตลอดเลย อันนี้จะเป็นห้องเพื่อนนะคะเปิดมาก็เจอลิฟต์เลยนะคะ มาสำรวจอันนี้นะคะ ทุกคนจดจำห้องนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ รอฟังนะคะรอฟัง
ครับเราไม่ได้เจอกันนานมากครับ
นิดหน่อย
ก็แค่ปีเดียวปะ
ไม่นิดหน่อย
ไม่แค่ปีเดียวเองปะ
เราก็ไม่ได้เจอกันนานปะ
ใช่เหรอ
ไอ้วินโลกโกชิบหายบอก
ใช่เหรอ
นี่กูกับตองไม่ได้เจอกันนะ
ใช่เลย
จริง
จริง
ไม่เจอกันเลยเพราะคนมีแฟนไง
ใช่ไหมสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเราไม่มี
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งรถสองแถวไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะเย้ นี่นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เล่นสงกรานต์แล้วนิดเดียว เพราะคนน้อยมาก แล้ว แล้วเราก็มานั่งกินข้าวกันนะคะ น้อยอ่ะคุณนา
น้อยอ่ะน้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ น้อยอ่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ตัวยม ไม่ยมแต่น้อยเราก็กำลังเดินกลับห้องพักแล้วนะคะ ฉ่ำมากคุณนะ
น้อยมากคุณนะ
น้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ
ไม่รู้ใครตัดแต่ว่าชุดตัดเขาว่าน้อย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 โอเคค่ะตอนนี้เราก็กำลัง นั่งพูดคุยเมาท์มอยกันนะคะแล้วก็
นั่งนินทาเรื่องชาวบ้านกันอยู่
นั่งนินทาเรื่องชาวบ้านเพราะงั้นเรื่องชาวบ้านคือเรื่องของเรา
ก็คนไทยไง
เพราะเราคือคนไทย คนไทยแปลว่า
ไปเรื่อย
Okay, let's go.
กำลังจะไปเราไม่กดลิฟต์ด้วย เรานะคะกำลังจะกลับ ไป ที่บ้านของเราแยกกับเพื่อนๆแล้ว แล้วก็ จะเจอกันที่หมอชิตอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะแยกกันอย่างเป็นทางการ
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ เราก็กำลังรอรถ ใช่ค่ะแล้วก็ สองคนได้กลับไปก่อนเราแล้ว
แต่ว่ามีของติดไม้ติดมือให้ชม
ของใครคะ
ขึ้นชื่อปึ้งปึ้ง
ปึ้ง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  ไม่ได้มุสาวาปึ้ง คำสารปึ้ง โอเคเราก็กำลังจะเดินไป ขึ้นรถนะคะ นี่นะคะเราก็กำลังเดินมารอรถแล้วรถใกล้ถึงเราแล้ว โอเคเราก็จะวาร์ปไปเจอกันอีกทีบนรถตู้ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้แล้วนะคะแล้วเราก็กำลังประสบภัย โอ้ดีว่าอะไรก็ไม่รู้สั่นแล้วมันเป็นกลิ่นแก๊สออกมาตอนนี้เราไม่รู้จะทำยังไงค่ะทุกคน เหม็นมากเยี่ยม คือจะตายด้วยกลิ่นแก๊สตอน
เขาเปิดให้เราเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างเราเปิดหน้าต่าง
ตอนแรกกูยังมีไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูจะตายด้วย น้ำหอมอิหร่านตอนนี้กูจะตายด้วยกลิ่นแก๊ส
ค่ะแล้วเราคิดว่ามันน่าจะคือรถยางรั่วนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถมาเปลี่ยน เราไม่บอกว่าที่ไหนแต่ว่าเราจะบอกว่าเรารอนานมาก เรารอตอนแรกเป็นชั่วโมงแล้วรถมาเปลี่ยนเราก็น่าจะเป็นชั่วโมง
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าเอาของเพลงยังอมขึ้นเลยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าก็พี่ไม่เคยที่จะปล่อยโอมดาว
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะคะแล้วก็เราก็แยกย้ายกันเรียบร้อยแล้วก็เราก็ลืมปิดคลิปนั่นแหละ บ๊ายบายถึงห้องโดยสวัสดิภาพค่ะ